ครับเข้าสู่ช่วงย้อนรอยฟุตบอลไทยนะครับ วันนี้ยังอยู่กับผมพงศ์กิตภาลัยแล้วก็คุณ JIRATH JANTHASEN สวัสดีครับ หลายสัปดาห์แล้วนะ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของวงการโต๊ะเล็ก
ครับ
หลายคนคงจะรู้เพียงแค่ว่าโต๊ะเล็กปัจจุบันก็คือฟุตซอลเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วประเทศ มีทั้งทัวร์นาเมนต์หลักทัวร์นาเมนต์เดินสายเยอะแยะมากมายนะครับ ปั้นเด็กขึ้นมาเยอะมาก แต่ ฟุตซอลเข้ามาสู่ประเทศไทยเมื่อไหร่
ครับ
เรื่องนี้น่าสนใจอย่างยิ่ง
ครับ ก็คุณคมกิจสมัยเราสักประมาณปี 2120 ช่วงนั้นนะฮะ แล้วถึงประมาณปี 2124 เนี่ย
ครับ
มันก็จะมีฟุตบอลโต๊ะเล็กฟุตบอลโกหนูช่วงนั้นเราจะเล่นกันนะนักเรียน
ตอนนั้นยุคนั้นก็จะมี indoor soccer
สนามเล็กๆ
ก็คือเล่นในร่มนี่แหละ จะไม่มีลูกออก จะมี อะไรอะฉากกั้น
ครับ
สามารถชิ่งกับฉากได้
รู้สึกจะปี 2126 เนี่ยจะมีแข่งขันอย่างเป็นทางการจะเรียกว่า
ครับครับ
soccer
indoor soccer
five-a-side
อ่า
คือเล่นกัน5คน
อ่า
นะครับก่อนพัฒนามาเป็นฟุตซอลพัฒนามาเรื่อย
ครับ
เมื่อกี้ที่เราบอกว่าผู้นำกีฬาฟุตซอลหรือลูกฟุตบอลฟุตซอล
อ่า
มาสู่เมืองไทยเป็นคนแรกนี่เป็นอดีตทีมชาติไทยครับ
ครับ
นะครับท่านคือท่านคุณยงยุทธสังคโกวิท
อืม
นะครับเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนปทุมคงคานะครับ
ครับ
ในสมัยนั้นเราก็เล่นทีมธนาคารกรุงเทพแล้วก็ติดทีมชาติไปโอลิมปิก 2111 หลังจากติดทีมชาติไปโอลิมปิก
ครับ
2111 เนี่ยท่านก็ไม่ได้กลับเมืองไทย
อ่า
ก็ไปเป็นโรบินฮูด
ท่านไปเป็นจอมโจรโรบินฮูด
นะครับพร้อมกับคุณอุดมศิลป์อยู่ที่อเมริกา
อ่า ครับอืม
แล้วก็ ช่วงยุคนั้นอเมริกาเนี่ยฟุตบอลเริ่มบูม
อืม
นะฮะท่านก็ไปอยู่ เขาเรียกอะไรนะ แคลิฟอร์เนีย
อ่า
นะฮะแล้วก็บุกเบิกฟุตบอลมลรัฐชนะเลิศหลายทัวร์นาเมนต์
คือสมัยแกไปเนี่ยปัจจุบันนี้ก็คือ Major League Soccer
ถูกต้องครับ
แต่ว่าสมัยแกอยู่เนี่ยน่าจะเรียกว่า US Soccer
ใช่ครับ
เพราะว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยคำว่าฟุตบอลเนี่ยเขาใช้สำหรับกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่สวมหมวกกันน็อกเล่นแต่ว่าถ้าเป็นฟุตบอลที่เราเล่นในบ้านเราใช้เท้าเตะเนี่ยเรียก
ใช่ครับยัง
soccer
ครับ
อ่า
จน ในปี 2525 เนี่ย
ครับ
อเมริกาเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาว่า ตั้งเขาเรียกสมาคมฟุตซอลของอเมริกาคือ USS
อืม
นะครับและคุณยงยุทธสังโกวิทเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ
อ่า
รุ่นแรกของ สมาคมฟุตซอลแห่งชาติอเมริกา
ครับ
นะฮะสหรัฐอเมริกาท่านอยู่ตำแหน่งเกือบ10 ปีนะคุณคมกิจจนในปี 2524 อ๋อเดี๋ยวก่อนท่านอยู่ประมาณปี 2526 ถูกต้องแล้วฮะท่านอเมริกาส่งท่านฟุตซอลแต่ในปี
ครับ
2524 เนี่ยท่านกลับมาเมืองไทย
อ่า
พร้อมลูกฟุตซอล
อืม
นะครับและเอาลูกฟุตซอลลูกนี้ ไปที่สโมสรธนาคารกรุงเทพ
อ่า
ตอนนั้นยุคนั้นนะท่านอาจารย์สมศักดิ์ออสมา
ครับ
และคุณยงยุทธก็บอกว่าเนี่ยอเมริกาเนี่ยหรือคนอเมริกาใต้กำลังฮิต
อันนี้เริ่มเล่นกันแล้วนะ
ถูกต้องครับเพื่อเอามาเผยแพร่ที่เมืองไทยนะครับแต่ด้วยความที่ว่า
ครับ
ตอนนั้นทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะฟุตซอล
คือตอนนั้นก็เป็นเสมือนว่าเล่นกันภายในเหมือนว่าเฮ้ยเอาลูกฟุตซอลไปเล่นเล่นในร่มนะก็คือบ้านเราก็ยังติดโกลูหนู
ครับ ใช่ฮะ
ก็เอาไปเล่นกันเป็นโกลูหนูแต่ว่าไม่ได้เอากติกาเนี่ยมาศึกษาแล้วก็จัดการแข่งขันอย่างจริงจัง
รู้สึกจะมีหลายทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นนะแต่เปลี่ยนชื่อไปแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม อ่า
จนมาประสบความสำเร็จครั้งหนึ่งประมาณปี 2534 นะครับช่วงนั้นที่ต้องพูดเรื่องนี้ต้องบอกว่าแล้วคุณยงยุทธ
ครับ
สมโกวิทเนี่ย บริหารงานให้เป็นสมาคมฟุตซอลของอเมริกาเนี่ย
อืม
เกือบ10 กว่าปีนะครับแล้วก็ลาออกในปีประมาณปี
ครับ
2530 นะครับซึ่งต้องเรียนว่าได้เหรียญ
ครับ อืม
เป็นเหรียญนะเหรียญเขาเหมือนกับเหรียญเชิดชูเกียรติ
อ่า
ของสมาพันธ์ของสมาคมฟุตซอลของอเมริกา
อ่า
ซึ่งเหรียญ2เหรียญเนี่ยก็ได้มามอบให้กับพิพิธภัณฑ์
ครับ
จัดแสดงอยู่พร้อมกับบันทึกที่ท่านเขียนว่าวันที่ท่านเดินทางมาพร้อมกับกีฬาฟุตซอลในเมืองไทยนะครับน่าเสียดายนะคุณคมกิจตอนนี้เราเป็นเจ้าภาพฟุตซอลโลกคน
อ่า อ่า อืม
มีความสามารถหลายๆคน น่าจะได้มาร่วมจัดงานเหล่านี้
ก็อย่างที่เรียนไงเขาไม่เคยเก็บไง
ครับ
แล้วไม่ได้ศึกษาหาความรู้จริงๆคือถ้าศึกษาจริงๆนะนักเลงฟุตบอลสมัยที่เราทำหนังสือนิตยสารก็เขียนเรื่องนี้ลงไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับถ้าเอามาศึกษาแล้วก็สามารถเอาคนที่เป็นตำนานในวงการฟุตซอลมาร่วม
ครับ
เป็นเกียรติในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกซึ่งไม่รู้อีกกี่สิบปีประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพ
จะได้ แต่ว่าตอนนี้เอาว่าฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียผมว่าไทยก็คงมีจัดแล้วนี่ใช่ไหมตัวแทนทวีป
ของเราเนี่ยชิงแชมป์เอเชียเราเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ก็มันหมุนเวียนอยู่แล้วมันไม่ยากแต่ว่าระดับโลกเนี่ย
ครับ
ไม่ง่ายนะครับนี่คืออีกหนึ่งหน้าตำนานของวงการฟุตซอลในประเทศไทยครับขอบคุณคุณJIRATHครับ